วันนี้จะพาทุกคนมาถอนเงินซื้อทองจ้า จากแอป DropRichRich เลย กดเข้าแอปเลยค่ะทุกคน นี่มาดูวันนี้นะคะ บ่าย 3 นะคะกำไรเด้งมาแล้ว 16,500 บาทค่ะ วันนี้ก็จะมาถอนเงินกด cash แล้วก็กดถอน เลือกเลขบัญชีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ 50,000 ค่ะ เพราะว่าเราถอนต่อวันได้ประมาณ 50,000 บาท กดถอนเลยค่ะ เสียภาษีเรียบร้อยใส่ SMS ยืนยันนะคะ เงินก็ออกจากระบบเรียบร้อยค่ะ ก็จะเข้าบัญชีที่ 47965 นะคะ เสร็จแล้วก็มาเช็คในแอปธนาคาร กดเข้าสู่ระบบก่อนค่ะทุกคน สแกนหน้านะคะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ เข้ามาหรือยังเข้ามาแล้วนะจ๊ะ 47965 นะคะ ตรงเป๊ะเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะพาทุกคนเข้าธนาคารค่ะ เพราะว่าเราจะไปถอนที่หน้าเคาน์เตอร์ วันนี้จะถอนที่ 300,000 บาทค่ะทุกคน เป็นเงินจากแอป DropRichRich ล้วนๆเลย วันนี้ตั้งใจว่าจะเอาเงินไปซื้อทองสะสมอีกแล้วค่ะ ตั้งแต่นกมารู้จักแอปนี้นะ นอกจากจะปลดหนี้ได้แล้ว ก็ยังมีเงินเก็บ มีทองสะสมอีกค่ะทุกคน ได้เงินแล้วจ้า ไปร้านทองกัน วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะซื้ออีก 10 บาทนะคะ เดือนที่ผ่านมาเพิ่งซื้อไป 3 บาท วันนี้ซื้ออีกแล้วค่ะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ซื้อเยอะขนาดนี้ตื่นเต้นมาก แอปเขาดีมากเลยนะ โหลดฟรี สมัครฟรี มีระบบ support ให้ทุกอย่าง เพื่อนๆที่ยังไม่ได้โหลด อย่าลืมไปโหลดแอปกันนะคะ